แต่แกเป็นชาวต่างชาติแกจะหนักแต่ไม่ได้เล่นการพนันนะครับเพียงแต่ว่าเขาไปคล้ายๆกับบุกจับคนชาวต่างชาติที่หลบหนีเข้าเมืองอะไรประมาณนี้ แกก็หนีเข้ามา แล้วทีนี้ มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับเข้ามาในวัด เข้ามาในวัดก็ลักษณะท่าทางนี่ลุกลี้ลุกลนนะครับหน้าตานี่แบบ เหมือนเอ่อแล้วก็น่าจะอ่อนเพลียนะครับคือน่าจะวิ่งมาไกลอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็น่าจะเหนื่อยแล้ว นะครับนะ หลวงอาจารย์เนี่ยท่านก็ต้อนรับเอาไว้ แล้วก็นำพาไปหาไวยาวัจกรนะครับแล้วก็บอกไวยาวัจกรให้ดูแลแล้วก็จัดอาหารให้ให้ ให้รับประทานนี้ครับแล้วก็ให้นอนพัก แล้วก็ คล้ายๆกับว่าพยายามจะส่งภาษาบอกว่าให้พักอยู่ที่นี่แหละไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรแล้วก็พอตอนเช้ามาเนี่ยเขาจะออกไปคือหน้าวัดของผมเนี่ยมันจะมีป้อมตำรวจ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดออกไปทางเนี้ย อาจารย์ของผมนะครับถ้าเกิดออกไปทางเนี้ยมันอาจจะถูกตำรวจจับ ก็เลยให้ไปบอกบอกให้เลี่ยงๆไปอะไรเงี้ยนะครับนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ภายหลังเนี่ย ก็มีความสงสัยกันเกิดขึ้นนะครับในวัดเนี่ยว่าเอ๊ะ การที่เราให้สถานที่พักพิงแก่ แก่บุคคลที่มาโดยผิดกฎหมายเนี่ยเราจะมีอาบัติอะไรไหม นะครับนะ อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องกันทีนี้ก็เลย ก็ก็ยังสงสัยกันอยู่นะครับก็ยังสงสัยกันอยู่แต่ว่า โดยพระวินัยเนี่ย มีมีข้อ อนุโลมอะไรบ้างไหมครับพระอาจารย์ ถ้าเกิดให้ที่พักพิงช่วยเหลือแก่บุคคลที่ ผิดกฎหมายอย่างนี้ครับอาจารย์
ไม่มีครับไม่มีครับเป็นการไม่ว่าจะเป็นโจรพระราชาที่ เข้ามาขอพักอาศัยยิ่งต้องช่วย ถ้าถ้าไม่ต้อนรับนี่ โจรทำร้ายเราได้
ใช่ครับ
นะครับโจรทำร้ายเราได้จะมีมีปรากฏในพระวินัยนะครับ เยอะแยะมากมาย อย่างเช่น โจรเข้ามาปล้นในวัด ไม่ได้รับการปฏิสันถานเนี่ยถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องน้ำถามน้ำฉันน้ำใช้ก็ไม่มี จะขอกินน้ำก็ไม่มีน้ำให้จะถาม ถามอันนั้นถามนี้ก็ไม่รู้เลยพระเนี่ยไม่รู้ไม่ต้อนรับปฏิสันถานเลยเนี่ยโจรเขาทำร้ายเขาเขาเผาวัดได้นะครับเขา
ครับ
ทำร้ายพระได้ นะฮะอันนี้ต้องได้รับการต้อนรับนะครับโจรก็เหมือนกัน
ถ้าหากว่าเป็นลักษณะแบบที่ว่าถ้าเราไม่ต้อนรับเราเป็นอาบัติเลยไหม
ก็ไม่เป็นแต่ว่ามันควรมันเป็นเขาเรียกว่าสามีจิกรรมมันเป็นข้อข้อควรทำข้อควรต้อนรับไม่ว่าจะ คือคือพระเราไม่ไม่เลือกยากดีมีจนนะนะฮะไม่ใช่ตอนต้อนรับเฉพาะเศรษฐีมีเงินโจรเข้ามาจะ โจรก็คือคนคนผิดกฎหมายอยู่แล้วนะนะก็ก็ก็ต้องต้อนรับนะฮะ
อย่างเช่นพระราชามาอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อก็ต้องต้อนรับครับไม่ไม่ไม่ต้อนรับก็มันก็จะผิดผิดข้อวัดฮะผิดผิดข้อวัด นะฮะ ผมผมสังเกตว่าหลาย การเรียนวินัยของเราเนี่ยเราจะชอบถามว่า จะผิดวินัยไหมผิดวินัยไหมอันนี้ผิดวินัยไหมฮะ ใช่ไหมแต่หลายคนแม้แต่ผมเรียนก็เหมือนกันถามอาจารย์สมัยเรียนก็
ครับ
ถ้าไม่ผิดมันจะผิดอ่าคือคือชอบถามว่าถ้าผมจะทำเนี่ยผิดวินัยไหมฮะแต่เราเราเรามองข้ามไปว่าอ่าคือมองถ้ามองข้ามเรื่องเรื่องผิดวินัยไปเนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรล่ะเป็นเป็นธรรมะที่ที่ควรจะทำเนี่ยเป็นสามีจิกรรมเนี่ย
ทำ
อ่ามันจะจะจะดีไหมบางนี้อย่างนี้นะครับเพราะว่าสามีจิกรรมพระพระเจ้าก็ทรงอนุญาตไว้แต่ว่าเราจะชอบถามว่าถ้าไม่ต้อนรับอย่างเช่นไม่ไม่ไม่ได้ว่าท่านอาจารย์นุกรนะว่า ถ้าไม่ทำจะผิดไหมจะมีอาบัติไหมเพราะว่าเรามุ่งมุ่งมุ่งกลัวอาบัติว่าจะมีอาบัติไหมแค่นั้นแต่ว่ามันความสมควรนะฮะท่านก็พระเจ้าก็ว่าไว้อยู่เรื่องสามีกิกรรมถึงแม้จะไม่ปรับอาบัติไว้แต่ว่าเป็นสามีกิกรรมควรทำ
ครับ
นะฮะอย่างนี้นะฮะ เป็นข้อควรทำข้อควรปฏิสันถานนะครับแม้แต่ แต่พระราชามาก็ต้องเอาพระราชาเข้ามาในวัดไม่มีภิกษุมาต้อนรับเลย พระราชายิ่งยิ่งมีอำนาจกว่าโจรนะ นะ
ขอโอกาสนะครับสวดปฏิโมกข์อยู่ก็ยัง ให้งดปฏิโมกข์ได้นะครับเพื่อต้อนรับพระราชาเสด็จมาเนี่ยนะครับ
ลุกต้อนรับเลยนะครับพระราชามาเนี่ย นะครับ
สวดปฏิโมกข์อ่ะครับอาจารย์
ครับ
สวดปฏิโมกข์อยู่เนี่ยพระราชาเสด็จมาก็ต้องงดปฏิโมกข์นะครับต้องสวดให้ย่อนะครับก็สวดโดยพิสดารให้สวดย่อตอนเพื่อต้อนรับ
ครับสวด งดสวดนะครับ สวดย่อนะฮะต้อนรับพระราชานะครับ นะ
มีคนมามากเนี่ยนะครับ
ครับ เอาอย่างนั้นนะครับ
อ่านะครับเนาะพอสมควร ก็ประมาณนี้นะครับก็จะเห็นอานิสงส์ของ การปฏิสันถานนะครับทั้งอามิสปฏิสันถานแล้วก็ธรรมปฏิสันถานแล้วก็โทษของการไม่ เอื้อเฟื้อนะครับ ทีนี้ เรามาดูประเภทนะครับ ธุดงค์ข้อนี้ก็จะได้เต็มๆนะครับในเรื่องของ เรานี่แหละครับการไปอยู่ในสถานที่ที่ เจ้าหน้าที่จัดแจงไว้ให้นะครับนี่นี่มาดูประเภทของการแตกทำลายนะครับ แม้ภิกษุผู้อยู่ในเสนาสนะตามที่ถูกจัดตั้งไว้นะครับ เป็นวัดนี้ก็มีสามประเภทเช่นกันคือ หนึ่งนะครับ ผู้ถืออย่างอุกฤษไม่อาจนะครับที่จะถามถึงเสนาสนะที่ถึงแก่ตนว่าอยู่ใกล้หรือไกลถูกยักษ์และงูเป็นต้นรบกวนบ้างไหมร้อนหรือหนาว นะครับเพราะธุดงค์ของภิกษุนั้นเศร้าหมองได้ด้วยแม้การถามก็คือ ถ้าเจ้าหน้าที่จัดให้นะครับ พาไปเนี่ย เขาให้อยู่ในบริเวณก็ก็ต้องยินดีในบริเวณนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น คล้ายๆกับโรงอะโรงจอดรถอย่างเงี้ย ที่โล่งของด้านหน้าของศาลาอย่างเงี้ยที่เขาทำเป็นที่มุงที่บังไว้ให้เพื่อที่โยมเขาจะมาถวายทานอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะผมเคยเจอครับ ก็ก็ต้องยินดียินดีอยู่ไปนะครับ หรือถ้าไม่สะดวก นะครับก็จะมีซอฟลงมานะครับอย่างผู้ถือปานกลางผู้ถือปานกลางท่านบอกว่าถามได้ แต่ไปตรวจดูไม่ได้ คือถามได้ว่าเอ๊ะเสนาสนะหลังนี้ ร้อนไหมครับ นะครับหนาวไหมครับมียักษ์มีอมนุษย์รบกวนไหมครับ เป็นสถานที่รกไหมครับหรือว่า มีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ไหมครับอะไรเงี้ยนะครับนะก็ถามได้สามารถที่จะถามได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในชั้น ปานกลางนะครับ แต่ไม่ต้องไปดูนะครับแค่ถามเฉยๆ ข้อที่สามนะครับผู้ถืออย่างอ่อนนะครับอย่างอ่อนเนี่ยสามารถไปดูเสนาสนะแล้วนะครับถ้าไม่ชอบใจเสนาสนะนั้นเพราะอยู่ ไม่เป็นที่สัปปายะก็คือไม่สะดวกแก่ตนเองนะครับก็สามารถเปลี่ยนเอาเสนาสนะอื่นที่เหมาะสมได้ สามารถขอเปลี่ยนได้นะครับอย่างอ่อนนะครับ สามารถขอเปลี่ยนได้แต่ว่า ไม่ใช่ไปเลือกนะครับไม่ใช่ไปเลือกเปลี่ยนในที่นี้หมายถึงให้เขานั่นแหละ เลือกให้อีกทีนึงให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเลือกให้อีกทีนึงนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรา ไปขอเปลี่ยนกับคนที่เขาอยู่หรือว่าใช้อำนาจของพรรษาตัวเองเนี่ยไปสั่งภิกษุที่มีพรรษาน้อยกว่าเนี่ย ย้ายโดยพละการเลย การที่ถืออย่างอ่อนเนี่ยจะต้องไปปรึกษาหรือไปบอกกับ เจ้าหน้าที่เสนาสนะคหาปกะอย่างนี้นะครับ ในวิสุทธิมรรคมหาฎีกาท่านก็เสริมให้อีกว่านะครับความละโมบของภิกษุผู้ถืออย่างอ่อน ก็คือการสละที่พักตามที่ตนได้แล้ว นะครับถือเอาที่พักอื่นโดยความไม่มีโรค การสละที่พักตามที่ตนได้รับเลือกแล้วถือเอาที่พักอื่นโดยความไม่มีโรคก็คือไม่ ไม่สะดวกไม่พอใจตัวเองเนี่ยก็ไปขอเปลี่ยนไปขอย้ายอย่างนี้นะครับอย่างอ่อน
ก็เวลาอยู่แล้วเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันจะไม่เกิดอย่างเช่นขี้ค้างคาวขี้ตุ๊กแกก็ไม่สัปปายะกับคนจำพวกอ่อนนะครับก็เลยเพื่อจะให้โรคไม่กำเริบก็เลยสามารถที่จะ ขอที่พักใหม่แล้วก็ได้รับแจกจากเจ้าหน้าที่ใหม่นะครับ เพื่อเพื่อความไม่มีโรคของตนเองนะฮะ
ครับ ความละโมบของภิกษุผู้ถืออย่างกลางก็คือการไปดูที่พักก่อน ความละโมบของภิกษุผู้ถืออย่างอุกฤษก็คือถามถึงสถานที่นั้นๆอย่างนี้นะครับมันก็จะเศร้าหมองไปนะครับถ้ามี ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นจึงไม่ต้องกล่าวถึงการที่ผู้อื่นย้ายไปโดยถือเอาของภิกษุทุกประเภท โดยใช้ ความที่ตนเองเนี่ยมีพรรษามากกว่านะครับไปขอย้ายกับภิกษุรูปที่เขาอยู่ก่อนนะครับ
ถ้าเกิดขออนุญาตถ้า ถ้าเกิดเราไม่อยู่เราไม่สัพยะ ไอ้กรรมฐานนี่เลยเนี่ย
ครับผม
เราจะบอกเขายังไงครับที่มันทำให้
ก็บอกถึงเหตุ
ธุดงค์ธุดงค์เราไม่ขาด
บอกบอกถึงเหตุผลที่เราอยู่ไม่ได้ถ้าถ้ามันเหมาะสมผมก็คิดว่าเจ้าหน้าที่เขาก็น่าจะ จัดให้ใหม่ถ้าเกิดมันมีเสนาสนะที่ ที่เหลืออยู่ที่จะพอรองรับอยู่เงี้ยเขาก็จะพาเราไปอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยที่เขาจัดไว้ให้อย่างเงี้ยนะครับโดยไม่ไปสั่งย้ายภิกษุที่เขาอยู่ก่อน ถ้ามีอีกที่หนึ่งท่านก็จะพาไปดูอย่างเงี้ยครับแต่เราก็แจ้งเหตุผลไปก่อนว่า เราอาจจะไม่สะดวก คือสถานที่นี้ มีคนรบกวน หรือว่ามีเสียงของ เอ่อเครื่องจักร อย่างที่ที่ที่ผมอยู่ที่วัดนะครับมันเป็นเสนาสนะที่อยู่ริมนา คือนาเนี่ย เขาก็จะสูบน้ำเข้านาทั้งวี่ทั้งวันเลยครับกลางคืนกลางวันนะครับเปิดทิ้งไว้เลยครับเสียงไอ้รถ เครื่องรถคูโบต้านะตัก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 เนี้ย โอ้ยมันแบบคล้ายๆกับว่า มันไม่เป็นแบบมันหนวกหูมันจนรำคาญนะครับ ก็อย่างนี้ก็ไปบอกเจ้าหน้าที่เขาแล้วก็ให้เขาหาที่ใหม่ให้อาจจะอยู่ลึกเข้าไปในป่าหรือว่าอยู่ห่างไกลจากจุดนั้น จุดที่ที่พวกโยมเขามาทำกิจกรรมทางการเกษตรกันอย่างเงี้ยครับทำงานทางการเกษตรเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยครับ หรือว่าปลูกพืชของเขา
บอกเหตุผลเขาแล้วก็ขอใหม่
ใช่ครับผมบอกเหตุผลเขา
อันนี้ธุดงค์ไม่ขาดนะ
เอาก็จะได้อย่างอ่อนครับได้อย่างอ่อนได้อย่างอ่อน ก็บอกถึงเหตุผลที่มันไม่สัปปายะไปในการ ภาวนาหรือว่าประพฤติพรหมจรรย์ของเราเนี่ยครับ อันนี้ก็คือลำดับของ การถือธุดงค์นะครับทั้งสามประเภท ทีนี้มาดูอานิสงส์นะครับอานิสงส์ที่จะได้อ๋อข้ามไปการขาดทำลายก่อนนะครับ การขาดทำลายของธุดงค์นั้นมีดังต่อไปนี้ธุดงค์นี้ขาดในขณะที่ภิกษุทั้งสามประเภทเหล่านี้เกิดความละโมบในเสนาสนะนั่นเทียว เกิดความละโมบในเสนาสนะ แล้วก็ต้องไปบอกให้ภิกษุที่มีพรรษาน้อยกว่าตนเนี่ย ย้ายออกไปอย่างนี้นะครับ
เบียดเบียน
กลับไปเบียดเบียนเขาด้วยว่าเราเนี่ย มีพรรษามากกว่านะครับแล้วก็ขอย้ายกับท่านได้ไหม ลักษณะนี้ผมก็เคยนะครับ ผมผมก็เคยอยู่โดยอาศัยความว่าที่มีพรรษาเยอะกว่าแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายครับพรรษาก็ประมาณ ห้าหก พรรษา คือเริ่มมีอายุขึ้นมาหน่อยแล้ว กุฏิหลังเนี่ยเราอยู่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเลยเริ่มรู้สึกเบื่อแล้ว เดี๋ยวไปบอกเพื่อนพระภิกษุเนี่ยย้ายออกไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้อยู่หลังนี้หรือว่าเราเคยอยู่หลังนี้ แล้วทีเนี้ยคือท่านเป็นพระบวชไม่นานอย่างเงี้ยเขาก็ย้ายไปซึ่งผมก็คิดอยู่นะครับว่าเอ๊ะ เราทำกรรมแบบเนี้ย มันต้องมีวิบากแน่เลยอย่างเงี้ย เพราะตอนนั้นยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายนะครับเพิ่งบวชเข้ามาไม่นาน ห้าหกพรรษาก็กำลังร้อนวิชาอะไรเงี้ยนะครับนะ คือเราเรียนวินัยมาอย่างเช่นอาวุโสว่าแล้วก็อาจารย์ก็พูดนะครับ เราอาศัยช่องทางของวินัยครับ คือวินัยมีอยู่ว่าถ้าภิกษุที่มีของเสนาสนะของสงฆ์เนี่ย มันใช้กันตามลำดับพรรษา ถ้าเรามีพรรษาแก่กว่าพรรษามากกว่าเราสามารถที่จะให้ภิกษุที่มีพรรษาน้อยกว่าเนี่ยย้ายได้ เราก็เลยอาศัย ว่าเราเรียนวินัยมาอ่ะเราก็ไปบอกพระนวนวกาเลยบอกว่าท่านเดี๋ยวผมจะมาขออยู่เสนาสนะหลังนี้นะครับอีกสัก สองสาม วัน แต่ก็ไม่บอกว่าให้ท่านย้ายนะคือมันก็รู้ตัวแล้วอย่างเงี้ยครับก็ย้ายไป อย่างนี้นะครับแต่ว่าผมมา ศึกษาดูดีๆแล้วเนี่ยโอ้อย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราโดนมั่งนี่มันจะเป็นยังไงเนาะนี่เนาะก็เลย อ่ะ
ถ้ายังไม่มีโทษเราก็ต้องไปหาเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
มา
ให้เจ้าหน้าที่
ครับอันดับแรกเราก็ต้องไปหาเจ้าหน้าที่คือบางทีมันจะมีพูดในอานิสงส์ครับ อานิสงส์ข้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูอานิสงส์แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเราไป สมมุติว่าเราเป็นพระเถระ เป็นผู้มีพรรษาแก่เนี่ยถ้าเราไปแล้วเขาจัดให้แล้วเราก็อยู่ตามเสนาสนะที่เขาจัดให้เนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอานิสงส์ครับ อานิสงส์นะครับในการรักษาธุดงค์ข้อนี้มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ได้ทำตามโอวาทที่ตรัสเอาไว้ว่ายังลัดทางเตนะตุถพัง บุคคลได้สิ่งใดควรพอใจในสิ่งนั้น นะครับนั่นก็คือยถาลาภสันโดษเป็นผู้มีความสันโดษในวัตถุหรือว่าปัจจัยสี่ตามมีตามได้ ได้บิณฑบาตที่เศร้าหมองนะครับก็ยินดีไม่รังเกียจ อันนี้เป็นต้นนะครับหมายถึงรวมถึงบิณฑบาตเสนาสนะที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเอาหมดเลยนะครับ ครับยินดี ยินดีในสิ่งที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ไม่คล้ายๆกับได้มาแล้ว มันได้มาแล้วอ่ะแต่ว่าไป มันไม่สมฐานะของเราเลยอย่างเงี้ยเราเป็นภิกษุ ทรงธรรมทรงวินัยมีพรรษามากอะไรเงี้ยแต่ให้เราอยู่แบบนี้ ทำอย่างนี้ได้ยังไงอย่างเงี้ยนะครับนะก็ไปโกรธเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยนะครับนะอย่างนี้ไม่ อาจจะ ไม่ยินดีนะครับ <coughs> ตามมีตามได้ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมุ่งประโยชน์ต่อเพื่อนสัพพรหมจารีนี่ตรงนี้นะครับที่ผมพูดไว้เมื่อกี้นี่นะครับนะครับว่า มุ่งประโยชน์ต่อเพื่อนสหพรหมจารีเพราะไม่ย้ายเพื่อนสัพพรหมจารีที่มีพรรษาอ่อนกว่าแม้จะบอกให้ย้ายได้ แล้วก็ยังได้ชื่อว่านะครับ มีความประพฤติที่เกื้อกูลก่อต่อวิหารธรรมนะครับคือเครื่องอยู่ที่มีความกรุณาก็คือมีความกรุณาเอื้อเฟื้อต่อภิกษุที่มีพรรษาน้อยกว่าเพราะอาจจะลำบากเนี่ยนะครับนะโดย โดยที่เรามาเหมือนกับเรื่อง กรณียเมตสูตรนะครับที่ผมพูดถึงอย่างเช่นภิกษุ ไปอยู่โคนต้นไม้ครับนะแล้วก็พวกเทวดา ต้องพา ภรรยาลูกหลานอย่างเงี้ยต้องไปอยู่ในข้างล่างเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีศักดิ์น้อยกว่ามีคุณน้อยกว่าเงี้ยภิกษุไปอยู่ต้นไม้อย่างเงี้ย เหมือนกันครับ มีผู้มีศักดิ์ใหญ่มาเงี้ยเราก็ต้องเคลื่อนย้ายออกเงี้ยนะครับถ้าเขามาเงี้ยเราก็ต้องลำบากออกไปอยู่ อีกสถานที่หนึ่งอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราไปแล้วเรา ไปบอกกล่าวเขาเอาท่าน ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านอยู่ก่อนใช่ไหมผมมาไม่นานผมขอพักอาศัยด้วยสักคืนสองคืนเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ นะครับนะไม่ไม่ต้องไปให้ท่านยงท่านย้ายเลยหรอกครับลากุฏิมันพออยู่ได้ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ ให้ท่านอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับไม่ต้องไป คล้ายๆกับว่าท่านไปอยู่กุฏิอื่นได้ไหมผมอยากอยู่คนเดียวมันไม่สัปปายะ <laughs> อย่างนี้นะครับนะโดยโดยการแบบสั่งให้ท่านออกไปจากกุฏิเลยอย่างนี้นะครับนะ ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับอยู่ด้วยกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็อยู่ได้นะครับอยู่ด้วยกัน เพราะว่ากุฏินี่ เล็กแค่ไหนครับอาจารย์ถึงให้อยู่ด้วยกันได้ครับอาจารย์
ก็ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่แจกเสนาสนะนะครับท่านจะ ท่านบอกไว้ว่าเวลาที่อาคันตุกะมากลางคืนเนี่ย ต้องมาลุกขึ้น สารวนเปลี่ยนกันย้ายเอ้าย้ายย้ายกุฏินี้ย้ายออกไป มันพระท่านรูปรูปหนึ่งย้ายรูปทั้งหมดก็ต้องย้ายเนี่ย
ครับ
ก็ต้องย้ายหมดเลยฮะเพราะว่าถ้าพรรษาแก่มา มามาให้พรรษาอ่อนลุกพรรษาที่อยู่เดิมเนี่ยก็ต้องไป ก็ไปเข้ากุฏิอื่น กุฏิกุฏิอื่นก็ต้องลุกตามตามกันมันก็จะ กลางคืนด้วยกลางคืนด้วยก็เลยจะนั่นท่านเลยบอกว่า
อ่า
ถ้ามาเวลานี้ เจ้าหน้าที่แจกเสนาสนะต้องมีเตียงอีกเตียงหนึ่งในห้องตัวเอง ไม่ต้อนรับ นะท่านไม่ต้องไม่ต้องให้ไม่ต้องให้พระในในวัดย้ายหรอกมานอนกับผมก่อนคืนคืนนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ นะเพราะนั้นเจ้าหน้าที่จึงมีสองเตียง
ครับ
นะ ก็ห้องใหญ่พอสมควรที่จะมีสองเตียงแล้วก็สามารถพักด้วยกันได้หรือจะมีหลายเตียงก็ได้นะเพื่อจะให้อาคันตุกะหลายๆท่านมามาพักในกุฏิท่านนั้น ของของเจ้าหน้าที่แจกนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้ลุกขึ้นสารวนในกลางคืน นะครับ
ครับอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็มีความเมตตากรุณานะครับเอื้อเฟื้อกับภิกษุที่ ท่านอยู่ก่อนนะครับ ในข้อสองนะครับคุณตรงนี้เราก็จะได้นะครับในการถือเสนาสนะตามมีตามได้นะครับ สามนะครับสามารถสละความคิด เลวหรือประณีตเพราะไม่ทำการแบ่งแยกว่าดีหรือทราม ได้เสนาสนะชั้นเลวนะครับอาจจะมีพวกตัวเลือดตัวไรสกปรกรกรุงรังอะไรเงี้ยครับนะเราก็ยินดีที่จะทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูนะครับ คือดูแลหลังเสนาสนะหลังนั้นให้มันน่าอยู่ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันอาจจะสกปรกเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน ถึงแม้ว่าได้หลังที่ ค่อนข้างที่จะสะดวกประณีตนะครับคือดีสำหรับเราเลยนะครับนะที่เจ้าหน้าที่เขาจัดให้นะครับก็ ก็ไม่ หลงลำพองใจนะครับ ก็อยู่ไปนะครับอย่างนี้ ไม่ยินดีในเสนาสนะที่เลวหรือประณีตนะครับ สี่ สามารถขจัดความยินดียินร้ายได้ เพราะมีคุณคล้อยตามลักษณะที่เป็นตาที่คุณนะครับคือคุณอันไม่หวั่นไหวนะครับ เป็นบุคคลผู้ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์นะครับไม่ยินดียินร้ายนะครับต่อเสนาสนะที่เราไป หรือไปอยู่นะครับหรือว่าได้รับมานะครับ ข้อห้า ปิดประตูความมักง่ายเพราะไม่ให้โอกาสไม่เปิดช่องให้ ความมักมากนะครับกิเลสนะครับมันได้ช่องนี้นะครับ หก ประพฤติคล้อยตามความเป็นผู้มักน้อยอันนี้ก็เป็นคุณของธุดงค์ข้อหลักๆเลยนะครับ ก็มีคาถาให้คาถาหนึ่งนะครับว่าบุคคลได้สิ่งใดควรพอใจในสิ่งนั้นความโลภนะครับ เกินไปเป็นความชั่วร้ายเหมือนถุลนันทาจับพญาหงส์แล้วเสื่อมจากทองนะครับ อันนี้ก็เป็นชาดกนะครับชาดกเรื่องพญาหงส์นะครับ ที่ครั้งหนึ่ง นะครับน่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ใช่ไหมครับอาจารย์ที่เกิดเป็นพญาหงส์แล้วก็นางถุลนันทาเนี่ยก็เป็นภรรยาเก่า แล้วทีนี้พญาหงส์เนี่ย แกมีภรรยาแล้วก็มีลูก เนื่องจาก แกเป็นสามีเก่าแล้วก็ตายไปไปเกิดเป็นพญาหงส์แล้วก็พญาหงส์เนี่ยเป็นหงส์ทองนะครับ จะต้องมาสละขนให้เพื่อที่ให้ ภรรยาเก่าในอดีตชาติเนี่ยเอาไป ทำการเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวนะครับแต่ทีนี้ เนื่องจากภรรยาเนี่ยเกิดความมักมากขึ้นมาเกิดความโลภขึ้นมาก็เลยกะว่าจะจับหงทองตัวนั้นนะเอาไว้เลยนะครับนะถอนขนถอนคือว่าจะเอาถอนทั้งตัวเลยครับเพราะว่าความโลภมันครอบงำแล้วนะครับ ทีนี้พอหง มันรู้ตัวนะครับว่าโอ้ นางคนนี้นี่ แบบโลภเกินไปแล้วนะครับนะ ก็เลยไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย นะครับ ไม่กลับมาอีกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องในชาดกนะครับเพราะความโลภเป็นเหตุนะครับก็เลยบอกว่าโลภมากลาภหายนะครับ ยังลัทธังเตนะสันตุโถยถาสันติโตยถาสันทติโกยติ นิพิกโปสุขังเสติ ตินะสันทระเกสุปิ ภิกษุผู้อยู่ในเสนาสนะตามที่จัดแจงไว้เป็นวัตร ได้สิ่งใดก็ยินดีด้วยสิ่งนั้นไม่เลือก ย่อมอยู่เป็นสุขในที่ปูลาดด้วยหญ้าก็ตามนี่ครับตรงเนี้ย ย่อมอยู่เป็นสุขในที่ปูลาดด้วยหญ้าก็ตามแสดงว่า ถ้าอยู่ตามบริเวณที่เขาจัดให้ ถ้าเขาจัดให้ถ้า เจ้าหน้าที่จัดให้ก็ต้องอยู่นะครับ ไม่ใช่กุฏิ เป็นสนามหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ ภิกษุนั้นไม่ติดใจในเสนาสนะที่ดีได้ที่พักเลวก็ไม่เสียใจย่อมสงเคราะห์เกื้อกูลแก่เพื่อนสัพพมจารีผู้บวชใหม่ ดังนั้นภิกษุผู้มีปัญญาจึงควรหมั่นประพฤติความเป็นผู้ยินดีในเสนาสนะตามที่ถูกจัดแจงไว้ อันพระอริยเจ้าผู้มีสติประพฤติอยู่เสมอพระจอมมุนีทรงสรรเสริญแล้วจบคำอธิบายการสมาทานวิธีปฏิบัติประเภทการขาดอานิสงส์และอานิสงส์ของยถาสันทติกังคะธุดงค์แต่เพียงเท่านี้ นะครับก็ จบไปนะครับธุดงค์ข้อที่สิบสองยถาสันทติกังคะธุดงค์นะครับ ต่อไปมาข้อสุดท้ายนะครับธุดงค์ข้อที่สิบสามเรื่องเนสัชชิกังคะธุดงค์นะครับ ซึ่งธุดงค์ข้อนี้ก็ถูกแยกออกมาจาก ธุดงค์ข้ออื่นๆนะครับโดยธุดงค์ข้อนี้จะส่งเสริมในความเป็น ผู้มีความเพียรโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งธุดงค์ข้อที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่แต่ข้อนี้เนี่ย เป็นธุดงค์ที่ส่งเสริมในเรื่องของ การทำความเพียรนะครับการทำความเพียร ภิกษุผู้สมาทานเนสัชชิกังคะธุดงค์ด้วยคำหนึ่งในคำสมาทานเหล่านี้คือ หนึ่ง เสยยังปฏิขิปามิ ข้าพเจ้าของงดเว้นการนอน นะครับ สอง เนสัชชิกังคังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานองค์แห่งภิกษุผู้อยู่ด้วยการนั่งเป็นวัตร ธุดงค์ข้อนี้หลับได้ไหมครับ
หลับได้ ได้ หลับได้
หลับได้นะครับได้นะครับ แต่ นอนแล้วไม่หลับ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ ครอบครัวเนี่ยเขาห้ามนอนอยู่แล้ว
นอนแล้วไม่หลับก็ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
หลายคนขอโอกาสครับหลายคนจะเข้าใจว่าการนอนก็คือการ การการหลับนะครับ จริงๆการนอนเนี่ยมัน ไม่หลับก็ได้นะครับแต่ว่าทิ้งตัวลงลงนอนเนี่ยหลังแตะพื้นเนี่ยเขาเรียกว่านอนนะฮะ ไม่ใช่หลับนะครับ ข้อนี้ก็คือห้ามหลังแตะพื้นนั่นเองนะฮะ
อ่าครับ
เอาความหน้ากัน
<laughs> เอาหลังหน้าลงใช่ไหมไม่เอาหลังลง
นี่มนตามสบายเลยครับ
แต่ธุดงค์จะเสียนะครับก็ถือว่า
ความหน้าก็ไม่ได้หรอกก็ว่า
ไปก็ได้นะครับ
ถึงจะความหน้าความหลังก็คือนอนนั่นแหละฮะก็คือ หลังติดพื้นแต่ว่าท่านอธิบายการนอนว่าหลังติดพื้นเพราะว่าเป็นการนอนของปกติของมนุษย์ ถ้าเอาความหน้าลงไปก็เป็นก็นอนหลับได้แต่ว่าไอ้มันมันไม่ใช่ความปกติของมนุษย์นะครับก็ถือว่านอนเหมือนกันนะนะครับนอนความหน้านะครับ นะ
ผมผมเคยไปที่วัดวิเวกการาม เขาจับไว้ว่า เจ็ดวันสุดท้ายนี่ต้องเลกันที่ องค์ไหนที่
ครับผม
นอนไม่ได้นั่งไม่ได้ให้นั่งพิง บางองค์ก็ พิง พิงจะจะจะเข้มหน่อยก็คือเอาเชือกผูกไว้
ครับผม
เนี่ยผูกไว้ตรงนี้
ครับผม
พอเอนปุ๊บก็จะกระตก แต่องค์ที่นั่งได้ก็นั่งเลย
ครับผม ครับผม
เนี่ยก็มีมีสามระดับ
ถ้าอย่างนี้นั่งพิงได้ไหมอาจารย์
อ่านั่งพิงได้ไหม
เอาทำที่พิง นั่งพิงอย่างเงี้ยแล้วทำที่พิง
ขา คือในวินัยเนี่ยท่านบอกว่าถ้ายังไม่ยกตราบใดที่ขายังไม่ยกขึ้นมาลอยขึ้นมานะครับไม่ถือว่าเป็นการนอนสมมติว่าอย่างเช่นเตียงไม้ไผ่อย่างเงี้ย เรานอนเอาหัวอิงหมอนเลยนะครับแต่ว่าขายังแตะที่พื้นอยู่ นึกภาพออกไหมครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นการนอนนะครับ
นี่ทำทำเสาในหลัง เชือกผูกหัวแล้วให้มันแกว่งไปแกว่งมา แล้วนั่งอย่างเงี้ย
เรานึกถึงอย่างเช่นพวกเปที่เขานอนตามชายทะเลหรือว่าเบาะรถทัวร์อย่างเงี้ย ถือว่าเป็นการนอนไหม
ไอ้ที่เขาผูกเปใช่ไหม
รถรถทัวร์นี่เอนได้
ใช่นอนไหมครับ
<laughs> นอน
อยู่บนอากาศ
ถ้าเอนก็นอนครับ
อยู่บนอากาศน่าจะไม่ใช่นอน
ไม่ถือว่าเป็นการนอนนะครับ
อยู่บนอากาศ
รถทัวร์ไม่ถือการนอน
ครับเรานึกถึง จำเรื่องของพระอานนท์ตอนที่บรรลุธรรมได้ไหมครับ
อ๋อเอน
อ่า
นอนก็ไม่ใช่
ปล่อยร่างกาย
นั่ง
นอนก็ไม่ใช่นะครับจะว่านั่งก็ไม่เชิง ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเท้าท่านยัง
แต่
ลอยขึ้นมาจากพื้นแต่ว่าหลังท่านก็ยังไม่ได้แตะลงไปใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเท้ายังแตะที่พื้นอยู่ยังรักษาไว้อยู่เงี้ยขายังไม่ได้ยกขึ้น แสดงว่าอิริยาบถนอนก็ยังไม่ชื่อว่ามาถึงนะครับ
แต่ถ้าถ้าเปแล้วก็ขาลอย
ออกขาลอยก็นอนนะถ้าขาลอยขึ้นนอนเอกเนกก็ นั่นก็ถือว่าจะ
ถ้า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 เราถ้าเรานอนเปแล้วเอาขาหย่อนไว้ก็ยังไม่ใช่นอน
เป็นการนอนแล้วครับ ยังครับในตามวินัยยังไม่ถึงเรียกว่าการนอนก็ถึงผมผมถึงบอกว่าอย่างแคร่ไม้ไผ่อะ ท่านเอาขา
วางกับพื้น
วางกับพื้นไว้อยู่ยังพาดขาไว้อยู่เนี่ยครับนะคือเอาขาหย่อนลงนะครับแล้วก็แตะพื้นอยู่แล้วหมอนเนี่ยอิงอิงตัวเนี่ยอิงหมอนไปเลยนอนหลับไปเลยเงี้ย อันนี้อิริยาบถยังไม่ชื่อว่าอิริยาบถนอนนะครับยังเป็นอยู่ในท่านั่งอยู่เงี้ย
โอกาสพระอาจารย์กำลังบอกว่า ถ้าอย่างนี้จะเรียกว่านอนห้อยขาหรือเปล่าครับเนี่ย
นอนห้อยขา
ก็คือเหมือนกับตัวนี่ราบไปกับแคร่แล้ว แต่ขาเนี่ยห้อยลงมาแตะพื้นไว้คือเลี่ยงบาลีไว้ก่อน มันมันมันจะได้ไหมครับอาจารย์อย่างเงี้ย
มันก็อาจจะทำให้ธุดงค์คือมันหย่อนลงมาครับ
มันก็ยังมันน่าจะขาด